วันนี้ก็ทำกับข้าวไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ทำโปรตีนเกษตรทอดแล้วก็ผัดพริกแกงค่ะ
โอ้
แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนฝูง
แล้ว
แล้วก็เจ้าของที่เขาเอามา ซื้อมาแบ่งปันให้รับประทานนะคะ
โอ้แล้วนี่ทำอะไรนี่ครับทำไมเตรียมของไว้เยอะอย่างนี้ล่ะครับ
แล้วก็นี่ก็ทำข้าวเหนียวเปียกค่ะข้าวเหนียวเปียก
ทำไมของเยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้มี เมนูพิเศษด้วยเหรอครับมีของหวานให้กินครับ
มีข้าวเหนียวเปียกค่ะข้าวเหนียวเปียกอันนี้จะใช้
นี่อะไรครับเนี่ย
ดอกอัญชันอบแห้งที่ไร่ของน้องละลินที่สีคิ้วค่ะบ้านลูกสะใภ้ค่ะเขาปลูกไว้แล้วก็คือเป็นแบบ
อ๋อ อันนี้
อินทรีย์ค่ะ
ทำอะไรนะเตรียมของ
อินทรีย์ 100%ค่ะ แล้วก็เขาอบมาให้ค่ะก็อันนี้ก็เป็นข้าวโพดก็จาก
เตรียมของเลยครับเนี่ย
FC มาให้ แล้วก็ ลำไยค่ะ คือเรามีอะไรเราก็ใส่อย่างนั้นนะคะลำไยเขาก็มาให้เราก็แกะเนื้อ
โอ้ นี่เตรียมของไว้ เตรียมของไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
แล้วอันนี้ก็เป็นแปะก๊วยที่ลุงวิทย์เขาซื้อมาจาก คลองด่านค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งที่สำหรับไว้ใส่
ใช่ไหมครับ เตรียมของไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
ในข้าวเหนียวนะคะค่ะใช่ค่ะ อันนี้เตรียมของไว้เรียบร้อยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ทำเตรียมไว้
ค่ะยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะทำแล้วก็จะส่งให้ดูอีกครั้งนะคะ
โอเค
เมื่อกี้นี้ที่เตรียมเครื่องของหวานไว้นะคะ จะทำข้าวเหนียวเปียก ลำไยกับข้าวโพดกับแปะก๊วยค่ะ เวลานี้เสร็จแล้วค่ะ ก็มีทั้งลำไยทั้งแปะก๊วยทั้ง ข้าวโพดค่ะข้าวโพดก็ FC มาให้ ลำไยก็ FC มาให้นะคะ ก็เลยเอามาทำขนมค่ะ อันนี้ก็เป็นกะทิราดนะคะ กะทิราดก็ใส่เกลือใช้เกลือ ดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือจากสมุทรสงครามค่ะ อันนี้ตอนนี้มันยังร้อนอยู่มันก็ยังไม่ข้นนะคะประเดี๋ยวมันก็จะข้นกว่านี้นะคะ เพราะว่าป้าเกียวเติมแป้งไปแล้วค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ เติมให้มันเหนียวค่ะ แล้วมันก็จะอร่อยค่ะ ขนมอร่อยอร่อยค่ะ